ในเมื่อด่านหน้าใส่ผ้าสตินออกไปรบด่านหน้าก็จะตายด่านหน้าก็จะกักตัวด่านหน้าก็จะติดเชื้อแล้วคุณก็จะไม่มีด่านหน้า ภาวะผู้นำคือภาวะที่รู้ว่าเรานำอะไรได้ และนำอะไรไม่ได้ ดังนั้นภาวะหนึ่งของผู้นำเมื่อรู้ว่าตัวเองล้มเหลวทุกองศา กรุณาแสดงความรับผิดชอบเพื่อให้นามสกุลจันโอชายังมีลูกหลานได้ใช้แบบภูมิใจลาออกเถอะค่ะท่านจบ
เพราะฉะนั้นที่ประยุทธ์พูดว่าไม่เคยท้อ พยายามแก้ปัญหาอุปสรรคที่มีมากมายและยินดีจะทำหน้าที่ให้ดีที่สุด คุณหมอว่าประโยคนี้เป็นไงฮะ
ดีค่ะคุณเป็นผู้นำภาวะหนึ่งของผู้นำคือการรู้ว่านำไม่ได้แล้วถอยถ้าเกิดสมมติว่ามีคนไข้มาอยู่ในมือหมอเกินกำลังความสามารถของหมอแต่หมอยังสติลดื้อดึงและไม่ท้อเป็นหมอของขวัญเว้ยยังไงก็ส่งต่อไม่ได้แล้วคนไข้ตายในมือหมอมันคืออะไร นั่นแหละคือคำว่าการที่ไม่ท้อทำให้ดีที่สุดท่านประยุทธ์เนี่ยพูดทุกอย่างถูกหมดเลยกรุณาทำตามที่ตัวเองพูดด้วยการลงจากตำแหน่งไม่การลาออกไม่ใช่การท้อการประเมินแล้วว่าท่านไม่มีภาวะหรือคุณสมบัติที่จะนำประเทศรอดจากวิกฤตนี้ได้ฉะนั้นถ้าท่านมั่นใจและท่านรักประเทศและท่านมีภาวะผู้นำตามที่ท่านพูดได้ สิ่งที่ท่านจะต้องทำคือแสดงความรับผิดชอบโดยการลาออกและให้ผู้ที่มีความสามารถในการที่จะนำพาประเทศรอดพ้นจากวิกฤตโรคระบาดนี้ได้ขึ้นมานำต่อ ก็ถูกแล้ว นี่ก็เป็นอีกช่องหนึ่งที่อยากจะมาขอโทษประชาชนเป็นทางการอีกรอบหนึ่งไหว้สวยทุกรายการเลย ต้องขอโทษจริงๆเพราะ7ปีที่แล้วชุดความคิดคือชุดความคิดณตอนนั้นมันไม่กว้างข้อแรกข้อที่2คือ เรามองคำว่ารัฐประหารไม่แตก คำว่ารัฐประหารเนี่ยในช่วงชีวิตเราที่พอจะอายุเกินบรรลุนิติภาวะสามารถมีความคิดเป็นของตัวเองได้รัฐประหารที่เราเจอก็คือรัฐประหารของปี 49 ก็คือรัฐประหารคุณทักษิณแล้วก็พลเอกสนธิเนี่ยรัฐประหารแล้วเขาไม่ขึ้นเป็นนายกเขาให้คุณสุรยุทธ์ขึ้นเป็นนายกและอีกแป๊บหนึ่งเขาก็มีการเลือกตั้งในระบอบประชาธิปไตยนั่นคือทั้งหมดของคำว่ารัฐประหารใน perception ของเราพอ15 ปี 10 กว่าปีผ่านไปมีรัฐประหารอีกครั้งหนึ่งใครจะรู้ว่ามันจะนานนานแบบนี้เราเริ่มแบบไม่โอเค ไม่ถูกต้องทีนึงคือความเอ๊ะอีกทีนึงคือเดี๋ยวนะวันนั้นเราออกไปต้านพรบนิรโทษกรรมสุดซอยวันนี้เหมือนอยู่นิรโทษกรรมแบบนิรโทษกรรมเลยอะรุมสกรรมนิรโทษและใช้ม 44 ใช้ม.112 แบบที่ไม่เคยมีมาก่อนแบบเยอะขนาดนั้น โดยรัฐบาลคสช.เปลี่ยนรัฐธรรมนูญให้แต่งตั้งสว 250 คน เข้ามาเลือกนายก พร้อมๆกับสสที่เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร เราก็เริ่มไม่โอเค ไม่โอเค ไม่โอเค ไม่โอเคหนักมาก จนกระทั่งมามีเลือกตั้ง เราก็เลือกอยู่แล้วเราเลือกตรงข้าม แล้วมันไม่โอเคสุดๆ ก็คือเขายุบพรรคของเสียงของเราแล้วก็ตอนที่ไปอเมริกามองกลับเข้ามา
อืม
เฮ้ย คนไทยกำลังไปผิดทาง พอรู้ว่าคนไทยกำลังไปผิดทาง มันก็คันปากไง ไม่สามารถจะอยู่นิ่งได้ ก็ไลฟ์จากอเมริกามาเลย วันที่ 7 ปีที่แล้วที่หมอออกไปเป่านกหวีด หมอยืนอยู่ข้างเดียวกับกลุ่มที่เขามีปืน หมอยืนอยู่ข้างเดียวกับคสช.หมอยืนอยู่ข้างเดียวกับคนที่ทำรัฐประหาร แต่วันนี้ที่เดินออกมาพูดยังไงมันก็ต้องมี price to pay อยู่แล้ว คนที่โจมตีหมอเยอะที่สุด คือพวกเคยเป็นพวกเดียวกันก็คือสลิม
อืม
เพราะอะไรคุณโจ้ ถ้าเกิดสมมติมีใครเกลียดคุณโจ้อะ คุณโจ้ก็กลัวระดับหนึ่ง แต่คนที่เกลียดคุณโจ้แล้วจะแฉคุณโจ้ แล้วคุณโจ้ต้องกลัวที่สุดคือเพื่อนรักของคุณโจ้ เพราะว่าสลิมทำไมถึงกลัวหมอมาก เพราะกูเคยเป็นมึงไงจ๊ะ มันก็จะรู้เลยว่าอ๋อเขา brain wash กันอย่างนี้ เขาพูดกันแบบนี้ เขาสอนกันแบบนี้ process เขาเป็นแบบนี้ มันถึงน่ากลัวมาก สำหรับหมอราคาที่หมอต้องจ่ายหมอถือว่า fine สำหรับหมอคือใครด่ามาด่ากลับไม่โกง ใครแซะมาแซะกลับไม่โกง ทนายมีแบบบุฟเฟ่มีอยู่ 4 ทีม ทีมเจรจา ทีมไม่เจรจา ทีมบูทีมบูล้างผลาญ ตอนนี้ใช้หมดเลยค่ะ ทนายบุฟเฟ่4ทีมคือ มีคดีถึงขั้นที่ว่าทนายบอกว่าเอางี้หมอผมคิดเหมา <laughs> คือคิดเป็นคดีคงไม่ไหว ฟ้องมันรวดเลยค่ะ700 คน <laughs> อะไรอย่างเงี้ย หมอเชื่อว่าในสิ่งที่หมอออกมาพูด สิ่งที่ได้กลับมาไม่ได้ได้กลับมากับหมอหนึ่งคือมีแค่มีคนส่งมาสัก10 คน 20 คนซึ่งมันเกินกว่านั้นนะ บอกว่าหายเพราะคลิปหมอของขวัญ มัน happy แล้ว มันโอเคแล้วกับสิ่งที่แบบว่าโอเค เสียไหมเสีย รู้อยู่แล้วว่าเสีย ทุกคนที่ออกมายืน against คนที่มีปืน คนที่ออกมายืน against รัฐบาล คนที่ยืนออกมายืน against power ที่เป็น power แบบใหญ่มาก หมอก็ถือว่ามันก็เป็นราคาที่คุ้มค่าที่จะจ่ายแล้วเดินออกมาพูด ฉะนั้นเนี่ย freedom of speech สำคัญมาก human right สำคัญมาก หมอเชื่อเรื่องนี้ ถ้าสมมุติว่าวันนี้ประเทศนี้หมอพูดความจริงแล้วอยู่ไม่ได้ ไม่อยู่ก็ได้
อืม
ธุรกิจหมอต่างประเทศก็เยอะ คือไม่จำเป็น แต่กลับมาเพื่อ fix ก่อน fix it ช่วยประชาชนไทย ถ้าสถานการณ์โควิดหรือ crisis ผ่านไป หมออาจจะไปอยู่อเมริกาก็ได้ ไม่ได้หมายและไม่ได้ซีเรียสกับราคาที่ต้องจ่าย ต้องบอกว่า energy จริงๆอะในการทำพวกนี้คือมาจากการที่รับเคสคือคนต้อง desperate ขนาดไหน ถึงส่งข้อความว่าหนูติดโควิดค่ะ มาหาหมอ aesthetic หมอทำหน้าหมอร้อยไหม หมอดูดไขมันต้องแบบต้อง up ต้องไม่มีทางออกขนาดไหน
สิ้นหวังสุดๆ
สิ้นหวังสุดๆ ถึงได้ส่งข้อความหาหมอแล้วไม่ใช่คนเดียว วันเป็นร้อยพอวันเป็นร้อยปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีข้อความว่าเนี่ยทำยังไงเราก็ตอบวัน1ต่อ1วันพอ1ต่อ1ไปนานๆมันไม่ไหวไงคะคือมันตอบไม่ทันพอตอบไม่ทันเราเริ่มไลฟ์ตอบเพราะว่าคือ สุดท้ายอ่ะหมอก็ยังถามคนที่มาถามหมอนะว่ามาถามหมอทำไมในเมื่อทีวีศาสตราจารย์นายแพทย์แพทย์หญิงเขาก็เป่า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 ประกาศเป่าเป่าเป่าทุกคนบอกหมดเลยว่าก็คือหนูฟังไม่รู้เรื่องอะค่ะถามวัวไปนู่นเลยม้ายูนิคอร์นถามม้ายูนิคอร์นไปเลยค่ะอัลปาก้า <laughs> คืองงคือทุกคนก็จะงงว่าอ้าว แล้วยังไงแล้วพอคนติดโควิดหรือมีคนในบ้านติดหรือลูกน้องติดหรือเราเสี่ยงสูง ตอนนี้แหละหูมันจะดับ
อืมอืม
พอหูดับปุ๊บไอ้ที่ไม่รู้เรื่องอยู่แล้วเนี่ยจะไม่รู้เรื่องแบบหนักมากพอไม่รู้เรื่องหนักมากปุ๊บเนี่ยการพารานอยมันจะทำให้เกิดการ
อืม
collapse ของสังคมเพราะว่าทุกคนพารานอยหมดเท่านั้นที่เอาเคสเขียวสดใสไม่ต้องทำอะไรอยู่นิ่งๆแค่เอาไข้ลงก็จบแล้ว
ครับ
แล้วบุคลากรเนี่ยมันเบ่งไม่ได้แบบเตียงดังนั้นเนี่ยการที่ไป1คนรับคนไข้50คนซึ่งเราไม่เคยถูกสอนมาให้ปล่อยใครตายอยู่แล้วมันพอไหมหมออยากให้ด่านหน้าเนี่ยตรวจภูมิเลยคนไหนไม่ขึ้นบูสไฟเซอร์คุณจะมาเอากฎเกณฑ์ที่ว่ามีแอสตราแล้วนู่นนี่นั่นแล้วไม่ได้ในเมื่อภูมิไม่ขึ้นเหมือนคุณให้นักรบเดินแก้ผ้าออกไปรบอะใครเขาทำอย่างนั้นเขาใส่เกราะเขาใส่โล่คุณดูคอฝอสิเกราะโล่มาซะแบบ
อืม
การแต่งกายดีเด่นจะไปรบกับใครพระคุณรบกับหนังสติ๊ก ทำแล้วทำไมด่านหน้าที่เป็นนักรบในสงครามโรคระบาดคุณให้เขาแบบใส่ผ้าสตินไฟลายออกไปรบนี่คือปัญหาของด่านหน้าอันแรกในเมื่อด่านหน้าใส่ผ้าสตินออกไปรบด่านหน้าก็จะตายด่านหน้าก็จะกักตัวด่านหน้าก็จะติดเชื้อแล้วคุณก็จะไม่มีด่านหน้า อีกทางหนึ่งรัฐบาลนี้ขับเคลื่อนได้ด้วยแรงด่าของประชาชนขับเคลื่อนได้ถึงขั้นที่ว่า ไอ้เรื่องไฟเซอร์เนี่ยหมอเชื่อว่าไม่จำเป็นต้องเป็นศาสตราจารย์นายแพทย์ไม่จำเป็นต้องเป็นรัฐมนตรีไม่จำเป็นต้องเป็นปลัดกระทรวงไม่จำเป็นต้องเป็นอธิบดีใดๆแค่เป็นคนแค่มีสามัญสำนึกของคำว่าคนและมนุษย์คุณควรรู้แล้วว่าคุณควรจะทำยังไง คนที่เอาจัดสรรไปให้คนอื่นก็ควรจะพิจารณาตัวเองระดับหนึ่งคนที่ไม่ใช่ด่านหน้าแล้วไปแย่งเขาฉีดก็ควรจะสำเนียกและอายบ้างอีกระดับว่าวันนี้คุณทำอะไร ถ้าคุณเป็นอีลีทคุณมีเงินคุณทำแบบหมอค่ะบินไปฉีดไม่มีใครเขาว่าจบ คุณจะมาแย่งด่านหน้าทำไมหมอไม่เข้าใจ แล้วถ้าด่านหน้าเขาคิดอย่างนี้มากกูไม่ไหวแล้วเว้ยลาพักร้อนไปบินไปฉีดอเมริกา1 เดือนสรุปคุณจะไม่มีด่านหน้า1คนนั้นไปเลยถ้าด่านหน้าคิดอย่างนี้บ้างคุณจะเอาไง อันนี้คือสิ่งที่ถามว่าทำไมหมอถึงโกรธมากเพราะหนึ่งหมอไม่ใช่ด่านหน้าแต่รับไฟเซอร์จากอเมริกามาแล้วหมอถึงได้พูดดังฉะนั้น so that's why หมอถึงได้ออกมาค่ะคุณแค่มีความเป็นคนนิดนึงแล้วจัดสรรให้เขาแล้วตัดความอะไรที่มันจะเป็นข้อกังขาในสังคมเช่นวิจัยใช่เวลาวิจัยไหมเขาให้มาในสถานการณ์ฉุกเฉินไอ้วิจัยนี่ฉุกเฉินหรือไม่จะวิจัยว่าไฟเซอร์มันดีไม่ต้องไปลอกมาเลยแคนาดาอเมริกาอังกฤษฝรั่งเศสเยอรมัน
5,000 โดส
UAE เขามีวิจัยแล้วซิโนฟาร์มซิโนแวคไฟเซอร์แอสตราไฟเซอร์เขามีวิจัยแล้วแต่ที่เขายังไม่มีวิจัยเลยคือซิโนแวคแอสตราไฟเซอร์ซึ่งเราเป็นชาติแรกของโลกในการ mix จบปึ้ง ทั้งไวรัสและวัคซีน มีทุกอย่างมีทุกชนิดในร่างมากกว่าใครบางอย่างไม่ต้องกินทั้งหมดก็ได้
เออถ้ามีด้วยนะ
ถ้ามีนะแต่ก็งงใจในการที่ออกมาแบบ โอ้ยซีโนแวคดีอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นแต่ไฟเซอร์มานี่เหมือนแรงถึงมันใช่ไหมครั้งแรกที่เขาเอาแอสตราไป boost ให้ซีโนแวคอ่ะเพราะว่าบุคลากรด่านหน้ามันติดเชื้อเยอะมากมันซีโนแวคครบ2เข็มแล้วก็ติดเชื้อแล้วก็กักตัวอะไรเยอะแยะไปหมดก็เลยเอาแอสตราไป boost เพราะว่าเราไม่มีอะไรในมือวันนั้นเข้าใจได้แต่วันนี้เข้าใจไม่ได้เลยกับการเอาซีโนแวคแอสตรามาเป็นวัคซีนแห่งชาติและบังคับทุกคนต้องฉีดสูตรผสมนี้คุณมีสิทธิ์ที่จะโฆษณาชวนเชื่อได้คุณมีสิทธิ์ออกผลวิจัยได้ว่าซีโนแวคแอสตราดีกว่าชาวบ้านเขายังไงแต่การตัดสินใจต้องเป็นการตัดสินใจของเราเอง
ครับ อืม
ติดลบสู่ลูกหูลูกตาบริหารล้มเหลวทุกองศาแบบสิ้นเชิง จะเอาการบริหารอะไรคะเศรษฐกิจ การนำพาประเทศให้ผ่านโรคระบาดนี้ การคุมโรค ยาวัคซีน การเยียวยาไม่มีมิติไม่มีองศาไหนผ่านเลยถ้าเต็ม10คงต้องให้ติดลบ และท่านที่เป็นภาวะผู้นำภาวะผู้นำคือภาวะที่รู้ว่าเรานำอะไรได้ และนำอะไรไม่ได้ ดังนั้นภาวะหนึ่งของผู้นำเมื่อรู้ว่าตัวเองล้มเหลวทุกองศา กรุณาแสดงความรับผิดชอบเพื่อให้นามสกุลจันโอชายังมีลูกหลานได้ใช้แบบภูมิใจลาออกเถอะค่ะท่านจบ